ดวงชะตาฟ้าลิขิต ช่วงนี้ราศีใดบ้างต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพเข้ามาปั่นป่วนในชีวิตของพวกคุณ เข้ามาทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ เสียผลประโยชน์ เสียอกเสียใจ เสียชื่อเสียง ดังนั้นเนี่ยการดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้ตัวก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะคะ ราศีแรกเลยนะคะก็คือราศีมีนค่ะ ราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีที่มีเงินมีทองนะ ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะได้เงินมาจากการทำงานหรือได้มาจากใดๆก็ตามนะคะ ต้องระมัดระวังนะ เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการมาตีสนิทมาเป็นมิตรมายืมข้าวยืมของ หลอกเงินหลอกทองคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ ราศีเมษเนี่ยอันนี้สำคัญมากต้องระวังในเรื่องของความรักนะคะ เข้ามาในรูปแบบของคนรักนะ เข้ามาทำให้คุณต้องรักต้องหลง หลอกให้เชื่อใจนะคะ แล้วก็ต้องระ ต้องระวังในเรื่องของการถ่ายรูปอะไรด้วยนะ ชาวราศีเมษต้องระวัง แล้วก็คนที่เข้ามาในรูปแบบของออนไลน์นะคะ นะ ไม่ว่าจะมาเข้าทางแอปไหนก็ตามนะ ดูให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดใจคบกับเขานะคะ ต่อไปค่ะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภเนี่ยก็จะเข้ามาในรูปแบบการหลอกล่อให้ผลประโยชน์ต่างๆนะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เข้ามาในรูปแบบของการทำงานหวังจะทำให้คุณทำงานให้แล้วจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะคะ หรือเข้ามาในรูปแบบของคนรัก เข้ามาปลอบประโลมใจ อันนี้ต้องระวังให้หนักเลยนะคะ นะ ต่อไปนะคะ ราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนเนี่ยเข้ามาเพราะวิบากกรรมเนาะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตชักนำ นำพาให้พบกันก็ได้นะคะ แนะนำว่าให้สวดมนต์เยอะๆนะ หรือทำบุญเยอะๆหน่อย เพื่อเป็นเกราะป้องกันชีวิตของคุณ จะได้ไม่พบเจอคนไม่ดีนะคะ เหมือนอย่างที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณคะน้าแล้วก็ไฮโซฮอตนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตบันดาลให้พบกันนะคะ เข้ามาหลอกให้รัก ทำให้เสียทรัพย์ เสียรู้ เสียชื่อเสียง โอ้ เสียสารพัดเสียเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะสำหรับชาวราศีเมถุน ต่อไปค่ะ ราศีกันนะคะ เข้ามาในรูปแบบคนของคนรักนะคะ เข้ามาเนี่ย เอ่อ รูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี มีอำนาจวาสนาดีเลยนะคะ เข้ามาตีสนิท ทำมา ทำให้คุณต้องรัก แล้วก็ทำดีกับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ ต้องศึกษาดูนิสัยใจคอกันก่อนนะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากเลยนะ ต่อไปนะคะ ราศี ตุลนะคะ ราศีตุลเนี่ย โอ้ นี่เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะ นี่หนักสุดเลยนะคะ ราศีตุลเนี่ย ระวังให้มากๆนะ โดยเฉพาะท่านใดที่ใจอ่อนนะกับสาวๆ หรือว่าใจอ่อนกับหนุ่มๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคำหวานๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ มีโอกาสโดนหลอกง่ายนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพุธนะคะ แล้วก็ท่านที่เกิดวันศุกร์ อันนี้สองวันนี้ อันนี้อันตรายนะคะ ต้องระมัดระวัง เข้ามาในรูปแบบของคนรัก เข้ามาพูดจาดีนะคะ เอ่อ พี่จ๋าโอนเงินให้หนูหน่อย อันนี้อันตรายนะคะ ไม่ใช่ว่ารีบโอนเลยนะ แล้วก็ใครที่มาขอกู้ยืมคุณนะคะ กู้ยืมเงินโดยที่แบบไว้วางใจ ไม่ทำสัญญิงสัญญาเลย อันนี้ก็ระวังนะ โดนชิ่งเลยเช่นกันนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกเนี่ยก็เป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนโชคดีนะคะ ถ้าคุณหมั่นทำบุญอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะรอดพ้นจากพวกมิจฉาชีพได้นะคะ เข้ามาในรูปแบบของคนรักนะคะ เข้ามาหลอกมาลวงนะคะ ทำให้คุณต้องเสียความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็เข้ามาในรูปแบบของการหลอกขายของด้วยนะ นี่ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ ต่อไปนะคะ ราศีธนูนะคะ ราศีธนูเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบของการเอ่อหลอกจะให้ผลประโยชน์แก่คุณนะ เขาอาจจะไม่ให้คุณก็ได้ถึงเวลาจริงๆก็ไม่ให้นะคะ มาชวนมา มา มาชวนลงทุนทำนู่นทำนี่ หรือหลอกว่าเอ่อทำสิ่งนี้แล้วจะให้สิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ต้องระวังนะสำหรับชาวราศีธนู อาจจะเข้ามาถึงบ้านคุณเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ที่พูดมาเนี่ยนะคะ ก็คือเตือนให้ระมัดระวังนะคะ เอาต่อไปอีกราศีหนึ่งนะคะ ราศีอีกราศีหนึ่งก็คือราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เข้ามาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ เข้ามาในรูปแบบของเพื่อน อ่ะ อย่างเช่นมีเพื่อนเยอะเนาะ ชักชวน ว่าจะให้ผลประโยชน์สิ่งนั้นสิ่งนี้ จริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือเข้ามาตีสนิท ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่อะไรนะคะ เข้ามาเหมือนตีสนิทเลยล่ะนะ อันนี้ต้องระวังนะ นี่คือข้อดีของการดูดวงนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะดูดวงก็ดูดวงกับอาจารย์ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ แล้วก็เป็นการเจาะลึก แล้วก็คุณจะได้รู้ว่าช่วงไหนชีวิตของคุณดีและไม่ดีนะคะ ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ ดูดวงทุกวันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมา ให้คุณได้รับชมรับฟังกันนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ